เคยมีคำถามในใจไหมว่า คนที่เคยทำผิดพลาดอย่างมหันต์จะยังมีโอกาสกลับมาเป็นคนดีได้หรือไม่ หรือ บาปที่เราเคยทำมันจะขวางกั้นไม่ให้เราพบความสุขได้จริงหรือ ในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด พลาดพลั้งไปเพราะไม่รู้ พลาดพลั้งไปเพราะเชื่อคนผิด แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ อดีตที่ผ่านไปแล้ว แต่มันคือปัจจุบันที่เราเลือกที่จะหยุดและเริ่มต้นใหม่ วันนี้จะขอพาท่านไปพบกับเรื่องราวที่เป็นตำนานยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในสมัยพุทธกาล เรื่องราวของมหาโจรผู้โหดเหี้ยม ที่เปลี่ยนชีวิตได้ด้วยคำพูดเพียงประโยคเดียว เรื่องราวของ องคุลีมาล ณ ชายป่าอันรกทึบ ชาวบ้านต่างหวาดผวา ไม่มีใครกล้าเดินทางเพียงลำพัง เพราะมีข่าวลือถึงจอมโจรนามว่า องคุลีมาล เขาคือชายหนุ่มผู้หลงผิด เชื่อคำยุยงของอาจารย์ว่า หากต้องการบรรลุวิชาขั้นสูงสุด ต้องฆ่าคนให้ครบ หนึ่งพัน คน และเพื่อให้นับจำนวนไม่ผิด เขาจึงตัดนิ้วของเหยื่อมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ นั่นคือที่มาของชื่อ องคุลีมาล ผู้มีมาลัยคือนิ้วมือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้ว เหลืออีกเพียงคนเดียว แค่คนเดียวข้าก็จะสำเร็จวิชาวิเศษ ใครก็ได้ จงโผล่หัวออกมา จิตใจของเขาตอนนี้ ร้อนรุมดั่งไฟนรก ไม่มีเมตตาหลงเหลือ มีแต่ความมืดบอดที่ครอบงำ ทันใดนั้นที่ปลายสายตา เขาเห็นสมณะรูปหนึ่งเดินสงบนิ่งเข้ามาในเขตอันตราย องคุลีมาลไม่รอช้า เขาคว้าดาบแล้วออกวิ่งไล่กวดทันที เขาเป็นคนวิ่งเร็วปานลมกรด แต่น่าประหลาด ไม่ว่าเขาจะวิ่งเร็วแค่ไหน ก็ไล่ตามพระพุทธองค์ที่ดำเนินช้าๆไม่ทันสักที หยุดก่อนสมณะ หยุดเดี๋ยวนี้ พระพุทธองค์ยังคงทรงพระดำเนินต่อไปด้วยกิริยาที่สงบงดงาม ข้าบอกให้หยุด ท่านจะเดินหนีไปถึงไหน หยุด เราหยุดแล้ว เธอนั่นแหละที่ยังไม่หยุด คำตอบนั้นทำให้องคุลีมาลชะงัก แล้วเขาตะโกนกลับไปด้วยความสงสัย ท่านยังเดินอยู่ชัดๆ แต่บอกว่าหยุด ส่วนข้าที่หยุดวิ่งแล้ว ท่านกลับบอกว่าข้ายังไม่หยุด สมณะ ท่านกำลังพูดจาเหลวไหลอะไร อง